ต่อ อี พี ที่สองค่ะ หน้าที่สิบสาม บทสวดที่แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร <coughs> เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตะเน มิคทาเยตตะโขภควาปัญจวัคคิโยภิกขูอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพาโยจายัง กาเมสุกามะสุคัลลิกานุโยโค หีโนคัมโม ปุโปถุชนิโก <coughs> อนะริโยอนัตถสัญหิโต โยจายังอัตตกิละมะถานุโยโคทุกขะทุกโข อนะ ริโยอนัตถสัญหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโก มัคโคเสยยถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ หน้าที่สิบสี่ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโมมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนะละภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจังยายังตัณหาโปโน ภคะ โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตระตัตรา ภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสวิราคะนิโรโธ จาโคปนินิสสโค มุตติอนาลโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริยโยอัตถังคิโกมัคโค เสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายโยสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจัง สัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุ อนานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะ หาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย หน้าที่สิบห้าอริยสัจจังปะหีตนันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปทา อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอทุ อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปฏิทัง ทุกขนิโรธ ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจจิ กาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจจิ กตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุป อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตังญาณ ทัสสนัง นะวิสุวิสุวิสุทธัง อโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลโก โลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพาม มนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธอัน ปัจ จัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว หน้าที่สิบหก แป๊บนึงนะคะ